สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับคุณป้าสายเปรี้ยว จะพาชมพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ ตอนประมาณห้าทุ่มสี่สิบจ้า ไปชมกันค่ะทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ ประมาณห้าทุ่มสี่สิบนะคะ วันนี้จะเราจะมาดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนกันนะคะ ไปดูข้างนอกกันนะคะทุกคน ดูซิดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนคือประเทศนอร์เวย์นะคะ มาดูกันค่ะ <laughs> นี่คือเที่ยงคืนของนอร์เวย์นะคะ ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ แต่ยังไม่เที่ยงคืนค่ะ ยังไงฮะบรรยากาศดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน <laughs> ก็ตามภาษาคนสามีไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยไม่ต้อง <laughs> ก็เลยไม่ต้องรีบนอนนะคะ ดูสิคะ ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเผื่อไปเที่ยวไหน ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามมานะคะทุกคน
ดีนะคะทุกคน
ไปไปดูกันค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง เอ้ย ยังไม่ถึงเที่ยงคืนนะคะ ห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ ห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณ ที่นี่ก็คือประเทศนอร์เวย์นะคะ ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน อ่า เป็นดินแดนที่หลายๆคนทั่วโลก ที่อยากมาท่องเที่ยวที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เพราะเป็น อ่า ประเทศที่ภูมิประเทศแสนสวยงามนะคะ เพราะมีแต่ภูเขากับแม่น้ำนะคะ ภูเขาประมาณ สามในสองเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ คือสามส่วนเป็นพื้นที่ที่อาศัยก็ประมาณหนึ่งส่วนนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นภูเขา ข้างนอกตอนนี้ก็ เอ่อ สิบสี่องศานะคะ ตอนนี้ก็น่าจะห้าทุ่มสี่สิบนะคะ ห้าทุ่มสี่สิบโดยประมาณนะคะ นี่แหละดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน
แล้ว <clears throat> อาทิตย์หน้าก็จะเป็นหน้า น่าจะ เอ่อ เริ่มมืดลงแล้วนะคะ เริ่มจะเปลี่ยนทิศ เพราะว่าแฟนเขาจะเป็นคนชอบสังเกตนะคะ ชอบสัง เขาจะเป็นคนสังเกตดินฟ้าอากาศ เสียงนกร้อง <laughs> เขาเป็นคนช่างสังเกตค่ะ สวยไหมคะ พระอาทิตย์เที่ยงคืน เกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะ ตอนนี้ข้างนอกก็ประมาณ สิบสามสิบสี่ องศาค่ะ ก็จะมีเสียงเครื่องยนต์อยู่ข้างๆนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คุณป้าสายเปรี้ยวจะพาเที่ยวและก็พากินค่ะ